อาณาถ้าลิงโดดเอาเราจนตายเราโยนขวดพยายาม sleep ช่วยตัวเองแล้วยังยังเอาไม่อยู่ข้างหน้ามีเพื่อนแต่เพื่อนไม่หันมาช่วยความผิดอยู่ที่ใคร ความผิดอยู่ที่ เอ่อเราช่วยตัวเองยังไม่ดีพอ มันเศร้าอย่างนั้นแหละ คืออธิบายให้กล้าฟังแบบนี้ว่า จริงๆแล้วถ้าวินสั้นโดนเราหลับอ่ะ มันก็ควรจะพอแล้วนะ
I am always ready to learn.
แต่ถ้าเราหลับเขาได้แล้วเรายังตายอยู่แสดงว่าเพื่อแสดง ว่า
Mission readiness protocols engaged.
ไม่เพื่อนก็ เราที่ยืนผิดที่
I'm good to go.
สวัสดีเฟียซ่าด้วยครับมันผิดได้ทั้งสองคนน่ะ เพื่อนเราก็ผิดได้เราก็ผิดได้ เวลาเรา sleep sleep ศัตรูได้แล้วเพื่อนไม่หันหาเราอ่ะเราเราวิ่งหาเพื่อนเลย ทิ้งตำแหน่งตัวเองแล้ววิ่งหาเพื่อนเลยเพราะถ้าเพื่อนโดนวินซันโดดอ่ะ
A mother's work is never done.
มันก็ต้องช่วยตัวเองเหมือน กันแล้วเท่ากับว่ามันจะช่วยเราด้วย <laughs> เวลาเราเล่นอนาเพื่อนหลับเราเราหลับได้เพื่อนหันมาปลุกแล้วเราก็ทิ้งเรา ใจร้ายที่หมาย
Five,
โคตรใจร้ายเลย
three, two, one. Attack commences. Ascending. On your time.
คุยวิดีโอเหรอ
Advancing up. Focusing fire. Gaining altitude.
ตายให้หมดอ่ะ
About
ไม่ต้องเล่น
I need a health restore.
ตายให้หมด
Now that was glorious.
นี่ Echo ลงแรงได้ไหมดูนี่ดูดูเป็นตัวอย่าง ตัวหย่งตัวหย่ง ยังไม่ได้ยินเสียงวิดีโอผมจะไม่ออกนะ ไม่ตาย
Targeting hostile. Adaptive circuit engaged.
โอ๊ย skill E คนใช้จังหวะไหน skill E Echo จะใช้เมื่อศัตรูเลือดเหลือครึ่งหลอด หรือต่ำกว่าครึ่งหลอดเหตุผล เพราะเอฟเฟกต์ของ skill E บอกเอาไว้ว่า เมื่อศัตรูต่ำกว่าครึ่งหลอดจะทำ damage แรงขึ้นสี่เท่าจากห้าสิบหน่วยต่อวินาทีเป็นสองร้อยหน่วยต่อวินาที พอดีพี่พูด stream กี่ชั่วโมงครับสี่ครับสี่ พี่จะ stream หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มแต่จริงๆในอนาคตอยากย้ายมา stream อ่า ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม จะได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น ก็คือนอนเร็วอะประมาณประมาณนั้น พี่ครับทำไมตอนเทเซอร์กด recall เธอถึงไม่กลับมาหาผม เพราะเราย้อนเวลาตัวเองครับ เราไม่ได้ย้อนเวลาคนอื่น
That was a very good lesson. Repositioning.
อะไรไหมเราเราไม่ย้อนเวลาตัวเองนะเอ้ยเราไม่ย้อนเวลาคนอื่นนะเราย้อนเวลาตัวเอง เราจึงย้อนให้เธอกลับมาไม่ได้ครับ จำไว้ ปล่อยเขาชุบอีก แล้วแล้ว <laughs> ผมสงสารวิดีโอว่ะมันเพิ่งเกิดเองอ่ะ ใครจะอยากเล่นวะเล่นแบบนั้น ตายเกิดวนเวียน <laughs> เกิดตายวนเวียน โอ้
All that learning paid off.
<laughs>
Advancing upwards. Adaptive circuits engaged. Functions at peak power.
วิดีโอมันตายไปกี่ศพแล้วนะมันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเล่นอันโซแล้ว
Enemy in sight.
เอ้ย พี่พุทธขาแฟนหนูงอนมาดู stream พี่ พี่ช่วย ง้อแฟนหนูให้หน่อย ให้หน่อยค่ะขอร้อง
Let's adapt.
<laughs> ดู stream ช่องพี่ไม่ต้องกลัวหรอกว่าแฟนจะหนีไปมีใคร เพราะว่าอยู่ช่องเนี้ยมีแต่ความผิดหวัง เออเพราะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกเขาไม่กล้าไปจีบคนอื่นหรอกเพราะเขากลัวกลัวตัวเองผิดหวัง เออ ขอให้รักกันเยอะๆนะ ทำไมวันนี้ผมเจอคนมีแฟนเยอะจังพี่พุทธ จริงๆคนมีแฟนอาจจะไม่ใช่คนส่วนน้อยก็ได้นะ หนูมิซึอาจจะเป็นคนส่วนน้อยก็ได้นะ อืม เนี่ยเขาดู stream พี่อ่ะแต่เขายังอยากง้อเราอ่ะแสดงว่าเราอ่ะสำคัญกว่าพี่นะเขาขอให้พี่ง้อเราแทนอ่ะคิดดูสิ <laughs> แฟนผมหนีไปอยู่อเมริกาแล้วพี่พุทธจริงปะเนี่ย เว้ยเราตายห้าเลยอะเราไปบูลลี่วิดีโอเขามากไปอะเขาเอาเราเราเอาเราไม่พักเลย นี่ตายซะ
Adaptive circuits engaged. Honor. Take your medicine.
เฮ้ย แล้วขวดที่เราโยนอ่ะ มันคาไว้ด้วยอ่ะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงก๊อปปี้อันนากัน เพราะว่าขวดมันแบบ มันไม่ล้างออกอ่ะ มันเป็น ulti มันเป็น skill ที่แบบยังคงอยู่ แม้ว่าเราจะกลับร่างเดิม อืมอืมอืมทั้งหลับทั้งขวดอานาเอ้ย nano boost หายปะนา nano boost หายปะจำไม่ได้
Three.
นา nano boost หายไหม ไม่ได้เล่น Echo นานแล้วไงเลยเลยไม่เลยไม่รู้ไง ไม่หายใช่ไหมงั้นไม่แปลกทำไมเขาถึงก๊อปปี้อานากัน เพราะว่า skill มันแบบ มันไม่มีอันไหนลบลบเลยอ่ะ โอ้ เข้าใจแล้ว อย่างนี้นี่เอง อืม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  beat ก็ไม่หาย beat beat ไม่หายก็แย่แล้ว beat หายไม่ใช่หรอ beat หาย ถ้าเรากด beat แล้วกลายร่างอ่ะ beat หายเลย beat แบบ beat พวบไปเลยนี่ สวัสดีมินยานุครับ สวัสดีครับ เมอร์ซี่ต้องมีความคิดในการเล่นยังไงให้ทีมชนะ เราต้อง boost damage ใคร
I am always ready to learn.
เราถึงจะชนะคิดแค่นั้น แล้วก็อย่าทำให้ตัวเองตาย
Systems calibrated for maximum cooperative behavior. Going up.
ใช่เหรอ ผมจำได้ว่า beat ลูโซมันหายนะ
What I heard when I tapped the Hashimoto's calls.
I don't do guesses. What's your price?
ถ้าเจอเมอร์ซี่แล้วทีมเล่น เจ็ดสิบหก กับฟาร่าเราควร pocket ใครดี ใครเก่งกว่า pocket คนนั้น แต่ว่าถ้าเอาตามหลักการแล้วอ่ะ เอาแบบตามหลักการนะ เราต้องบินตามฟาร่า
They won't even know what happened.
โซเจอร์ขาดเราได้ แต่ฟาร่าขาดเราไม่ได้ อ่า
Five, four, three, two, one. Attackers incoming.
เมอร์ซี่เน้นถือปืนค่ะ ยิงมันๆ ไม่หงไม่ฮิวอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ <laughs> ก็เย่แล้วพี่พี่บุญคิดว่า Overwatch ใน stream จะทำให้ hack เยอะขึ้นไหม ไม่ครับไม่ คุณมองว่าถ้า hack มันจะเยอะขึ้นอ่ะ ก็คือทีมงาน Overwatch อ่ะเอ่อใช้ระบบกัน hack อ่ะไม่ดีเอ่อไม่ไม่เกี่ยวกับ stream เลย อันอันนี้ความคิดพุทธนะเออจบตานี้อยากอยากเล่นซ่อนแอบอ่ะ อยากเล่นซ่อนแอบอ่ะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไปเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟอันนี้ก่อนเซิร์ฟซีก่อน โดนบล็อกฮิว
System health. Your powered up. Systems enhanced.
โอ้ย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  ทำไมสู้ไม่ได้ ทำไมเจ๊บัวถึงไม่ติด meta เพราะเจ๊บัวไม่เก่ง ขนาดตัวละครดีๆบางตัวยังไม่ติด meta เลยเหมือนกับเราอ่ะขนาดเราดีกับเขาขนาดนี้ เรายังไม่ได้เป็นแฟนเขาเลยครับ อ่า แต่เจ๊บัวเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยนะ
Hello. Gaining altitude.
อะไรอีกแล้ว ก็เรื่องจริง
Sorry. Adaptive circuits engaged. May. Right in personality, Echo online.
โอ้ยมันมีเมอร์ซี่กับแป๊บอยู่ แบบเบิ่มๆเลยเมื่อกี้
Repairing internal.
เอาเอาเมอร์ซี่ไปก่อน เอออย่างน้อยเมอร์ซี่ก็ต้องตาย สวัสดีคิดเจตครับสวัสดีครับ
Let's adapt. Enemy in sight. Adaptive circuits engaged. Zarya.
วะ Truthear Zero กับ Soundtoys ฮะ Zero Hi-Fi มันต่างกันมากไหมเอาไว้เล่นเกมกับต่อคอม Zero จะเหมือนจูนเสียงมาเพื่อฟังเพลงเป็นหลักครับแต่ว่า
Adjusting strategy.
ไอ้ Truthear Zero มันจะจูนเสียงมา balance มากกว่า ต่างกันตรงนั้น อืม
Greetings.
โอเวอร์สองยังสามารถอยู่ได้จนถึงสิบปีไหมอยู่ได้ ถ้า Blizzard ไม่ทิ้งอ่ะอยู่ได้ อยู่ที่ Blizzard มากกว่า อุ้ย ทำไมถึงเล่นซาเลียล่ะซาเลียไม่ไม่ชอบไลฮาร์ดนะรู้เปล่า
At peak power. Thank you for the assistance. Adaptive circuits engaged. Reinhardt.
ย่า ย่า bye bye แป๊บติดโดนเพื่อนทิ้งแล้ว แป๊บติดนะโดนเพื่อนทิ้งแล้วอ้าว ซื้อใน AliExpress สิคุณแนะนำว่าถ้าจะซื้อ Truth Ear Zero ซื้อใน AliExpress ถูกแล้วก็เป็นร้าน Official ด้วย Truth Ear มีร้าน Official อยู่ในอยู่ใน AliExpress ครับพุทพุทซื้อมาจาก AliExpress นะพุทไม่ได้ซื้อมาจากร้านไทย อ่า skin ไม้ของลุงจะยังขายอยู่ไหมมีมีในอนาคตกลับมาขายแน่ๆอ่า ตายซะไอ้หนุ่มหน้ามน ไอ้คนหลายใจ ชิ ช่วยช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนเร็ว อ้าวตาย มอยล่าดีเพชรมาแล้ว เฮ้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  เฮ้
All systems on optimal levels.
ไปแล้วจ้า ในเอลิส่งนานไหมกว่าจะถึงไทยพุทธพุทธได้ประมาณสองอาทิตย์ครับประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ อ้าวซาเลียเราแหลมไม่ตาย อุ้ย จริงๆแล้วมันต้องมีประโยคหนึ่งลอยขึ้นมาแล้วนะ stop ได้ซาเลีย stop ได้ สายหูฟังพี่ก็สั่งใน AliExpress เหมือนกันใช่ไหมอ่าสายหูฟังเหรอ ใช่ สายสายหูฟังก็สั่งสั่งใน Ali เหมือนกัน ลูกสาว สิบสอง ปีอยากเริ่มเล่นเกม เอฟ พี เอส สักเกมครับ เห็นว่า Overwatch น่าจะแนะนำให้เขาลองเล่น แต่ก็กลัวว่าอยากเล่นแต่แต่จะอยู่ได้ไม่นาน ผมมองว่าเราไม่ต้องกลัวพุทธถ้าเป็นพุทธนะ พุทธมองนะ พุทธจะไม่กลัวว่าเขาจะอยู่ได้นานหรือไม่ได้นาน อย่างน้อยสิ่งที่สิ่งสิ่งถ้าถ้าพุทธเป็นเป็นพ่อเขานะ มันจะเป็น feel แบบว่าให้เขาได้ลองเล่นอ่ะ มันมันอารมณ์เหมือนว่าเขากำลังหางานอดิเรกทำอะครับ อืม ถ้าเขาชอบเดี๋ยวเขาจะอยู่ได้นานเอง เราไม่ต้องเป็นผมผมจะไม่กลัวแทนเขานะ เออ ให้เขาได้ลองลองก่อนดีกว่า อย่างน้อยก็ได้ลองเล่น ดีกว่าไม่เปิดใจ <laughs> ดีกว่าไม่เปิดใจมาเล่น สวัสดีอฝนนี่ครับ
I am always ready to learn.
ผมว่าคนที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่บอกว่า Overwatch ไม่สนุกแต่ไม่เปิดใจมาเล่นแม้แม้แต่วินาทีเดียวอะคือแบบว่าไม่ไม่คิดจะมาเล่นเลยอะเออ ขอเป้าของพี่หน่อย เป้า เป้าไหน หมายถึงตัวละครไหนเออ
Going up.
การนะการกดนั่งแล้วเดินทำให้เกิดเสียงไหมครับอ่าบางตัวมีเสียงครับ
Five, four, three, two, one. Attackers
การนั่งการนั่งของตัวละครบางตัวมีเสียงนะ แต่บางตัวไม่มีเสียง ยกตัวอย่างอย่าง Reaper เงี้ย Reaper ไม่มีเสียง แต่ถ้าเป็น Cassidy จะมีเสียงระเบิดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ วายดิฟดิฟดิฟ
Thirty seconds.
เอา crosshair ของตัวไหน Echo เหรอ ถ้า Echo จะเป็น dot size สี่นะ
I should try that again.
เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึง ตอนนี้ผู้ใช้เป้าอยู่สองอัน ก็คือเป้าที่เป็นบวกกากบาทอันเนี้ย ก็คือหนึ่งสี่สี่หนึ่งร้อยปรับแค่ปรับแค่ข้างบนนี้ที่เหลือที่เหลือช่างมัน ไม่ต้องสนใจมาก อ่า แต่ถ้าเป็น Echo หรือ Widow เงี้ยพุทธจะใช้เป้าจุด จุดจะใช้ จะใช้เป็นจุดขนาดสี่ขนาดจุดสี่ความทึบร้อยที่เหลือไม่มีผลนะครับ อืม ประมาณนี้ อ๋อเกนจิมีเสียงหลุดถ้าจะไม่ผิดเกนจิตอนนั่งมีเสียงหลุดนะ อืมสวัสดีเลยอีกครับเมอร์ซี่สามารถไต่ rank สูงๆได้ไหมได้ก็ฝั่งตรงข้ามผู้เล่นที่ชื่อว่าฮอตซีอะครับเขาเป็นเมอร์ซี่ one trick คือไม่เล่นตัวละครอื่นเลยเขาเล่นเมอร์ซี่ขึ้น top ห้าร้อยเลย
I am always ready to learn.
The eye will not fail. The hand will not flinch.
ฮีโร่สามที่เข้ามาประสบความสำเร็จสองเน่าหนึ่งเหลือ อีกตัวก็กำลังจะเข้าจะ
I never asked my father his opinion of me.
เน่าหรือจะรุ่ง
Now he is beyond my reach.
ไม่รู้ว่าตัวหน้าไม่รู้ว่าตัวหน้าจะเป็นตัว ละครที่น่าเล่นไหมนะแต่
I'm sure he was proud, even if he never said it.
แต่ patch หน้าเมอร์ซี่ ไอ แคสซิดี้บิน ได้
How would you know?
ท่องเอาไว้นะแคสซิดี้บินได้โอเคไหม
Trust me, I know.
แล้วจะดูยังไงว่าตัวไหนมีเสียงบ้างต้องต้องไป test ให้ลองก้มอ่ะแล้วเวลาเดินอ่ะ เดินมันจะมีแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไหมอ่ะถ้ามันมีอ่ะก็จะมีเสียงอยู่
Five.
คนเพิ่งมาจะไม่เข้าใจว่าแคสซิดี้บินได้คืออะไร <laughs> แต่ผมจะไม่พูดเพิ่มเติมแล้วนะเพราะว่ามันจบไปแล้วมันเป็นความฝันที่ไม่สามารถเล่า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 ซ้ำเพราะว่า patch หน้าแคสซิดี้บินได้ตอนกด ulti อะ High Noon กด High Noon แล้วแล้วจะมีปีกเหมือนเมอร์ซี่ตอนกด ulti แล้วก็จะบินบินไป High Noon เออ บอกเลยสุดยอดโคตรเท่
Ascending. Them down.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Enemy down. I need a health restore.
อุ้ยเหลือหรือไม่มีคนหิว เย่จุง
Sixty seconds remaining.
Scaling up.
ตอนนี้ยังแบกต้องได้ลง YouTube แน่ๆถ้าชนะนะ ถ้าแพ้ก็ก็รู้กัน
Cloning module loaded. Prepare for duplication. My ultimate is fully charged. Get ready. You're powered up. Get in there. Focusing fire. Adaptive circuit engaged.
เอา ฮะ
Victory!
โอ้
Play of the game.
Personality, Echo online.
อะไรวะน้าเมื่อกี้เมื่อกี้คือแพ้ไปแล้วด้วยนะ คือคือเราคือเราแพ้ไปแล้วด้วย